สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สวัสดีวันสิ้นปีนะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 หรือ 2004 เมื่อคืนนี้นะครับ เราได้รับชมแมตช์ที่สุดเดือดสุดมันนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือ AFF Mitsubishi Electric Cup ปี 2024 ซึ่งตื่นเช้ามาวันนี้นะครับ ในอากาศหนาวเย็นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเช้าที่สดใสครับ เช้าที่ มีความสุขนะครับ ที่ทีมชาติไทยเราได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ กับทีมชาติเวียดนามที่ประเทศเวียดนามนะครับ ในแมตช์แรกเลกแรก ในวันที่2นะครับคือวันมะรืนนี้นะครับ ถือว่าเป็นการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันที่ถี่มากนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ ไปเวียดนาม โชคดีหน่อยครับที่เวียดนามไม่ไกลมาก แต่ที่จริงแล้วนะตามสายตาของผมนะ การแข่งขันนัดเหย้านัดเยือนมันก็เป็นความยุติธรรมครับสำหรับ การแข่งขันในสนามของตัวเองและก็สนามของคู่แข่ง สลับกันนะครับ แต่นะครับในสิ่งที่ผมคิดว่ามันก็ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมนักนะครับ เพราะว่า ในเลกแรกเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นเจ้าบ้านเนี่ยจะได้เปรียบครับ เพราะว่าผู้ที่เดินทางไปเนี่ยจะต้องตีไปกลับ2เที่ยวนะครับในการแข่งขันโดยเฉพาะในการแข่งขันที่ มีระยะเวลากระชั้นชิด3วันแบบนี้ ไทยเราโดนทั้งสองนะครับก็คือเดินทางไปฟิลิปปินส์ แล้วก็กลับมาตั้งรับที่บ้าน ในขณะที่นะครับ ทีมที่ รอนะครับอย่างเวียดนามเนี่ยเขามีเวลาพักมากกว่าเรานะครับ แล้วก็เขาเดินทางมาขาเดียวครับมาแข่งกับเราหลังจากนั้นก็จบทัวร์นาเมนต์นะครับ ตรงนี้เองครับเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันก็ถือว่าเป็น เรื่องนะครับที่ทาง AFF เนี่ย นะครับ จะต้องพิจารณาแล้วล่ะเพราะว่าการแข่งขันเท่าที่ผมดูแล้วมันหนักเกินไปครับ ระยะเวลาในการแข่งขันหนักเกินไปครับมัน ทำให้นักฟุตบอลเนี่ย ที่มาแข่งขันในรายการนี้เนี่ย อนาคตนะถ้าเกิดว่าอยู่ในสโมสรใหญ่ๆยิ่งไม่เป็นฟีฟ่าเดย์แบบนี้นะ โอกาสที่ต้นสังกัดจะไม่ปล่อยตัวเนี่ยมีสูงมากนะครับเพราะว่า เราเห็นนะครับว่านักเตะนะครับทีมชาติไทยเราถึงแม้ว่าจะ มีนักเตะที่มาจากสโมสรต่างๆนะครับมีหลายสโมสรที่ไม่ปล่อยตัวมานะ แต่นะครับเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย นักเตะทุกคนถึงแม้ว่าจะมีความฟิตอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับในช่วงเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์เนี่ย พอมาเจอทัวร์นาเมนต์มหาโหดแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่เกินจะต้านทานนะครับของร่างกาย สุพนัทเหมือนตาก็มีอาการ ไข้ไปเลยครับประหลอด40เลยนะครับไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่า น้อง แบงค์เนี่ยได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เป็นอะไรที่ผมปลื้มใจมากนะครับเห็นแบงค์ทำได้ขนาดนี้ ในขณะที่หัวจิตหัวใจนี่นะ ผมบอกไว้เลยว่าครับสุดยอดนะครับเพราะว่า คนไข้ความร้อนสูงประหลอด40แบบนี้นะต้องให้น้ำเกลือแบบนี้ลงมาแข่งขันเพื่อชาติเนี่ย ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับ ผมขอพูดเลยนะ เกี่ยวกับทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ผลงานของมาซาดะอิชิตลอดปี 2024 นะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยท่านก็คงจะรู้ เราแพ้เพียงนัดเดียวให้กับฟิลิปปินส์นะ แล้วก็ภาพรวมต่างๆที่เราจะเดินทางต่อไปข้างหน้า แล้วก็สิ่งที่สุพนัทลงมาเล่นและนักเตะไทยนะทุ่มเทหัวใจ ทั้งทีมนะครับ ผมคิดว่าไม่ควรจะมีกระแสอะไรออกมาทั้งสิ้นที่จะเป็นกระแสลบ นะครับหรือทำลายหรือต่อต้าน ผมคิดว่าหัวจิตหัวใจนะครับของผู้ที่ทำแบบนี้โดยเฉพาะคนไทยนะ ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเลยละครับ ตรงจุดนี้นะครับเราต้องร่วมกันนะครับว่าผลประโยชน์ใดๆก็ตามแต่ความรู้สึกใดๆก็ตามแต่นะที่เป็นมิติอารมณ์ที่ความไม่พอใจอะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ทีมชาติไทยชุดนี้นะช้างศึกชุดนี้ของเรา ก้าวข้ามนะครับมิติของคำว่าสปิริตและความว่ารักนะครับรักช้างศึกรักชาติมาแล้ว เขาเหล่านี้เป็นถ้าจะพูดไปนะ ผมเปรียบเทียบนะ เขาเป็นลักษณะถึงขั้นเป็น ในลักษณะวีรบุรุษเลยนะเพื่อชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในแมตช์นี้เนี่ยผมอยากให้ท่านมองดูดีๆด้วยใจเป็นกลางนะ ว่านักเตะได้หลายคนเนี่ยสุพนันท์บุรีรัตน์หลายคนครับผมไล่รายชื่อไม่หมดนะ วันนี้นะครับ ทางทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับว่า เราต่อสู้ด้วยหัวใจตลอด120นาที นะครับเกินร้อยครับนี่คือแมตช์ที่เกินร้อย ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กเลย นะครับวันนี้ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์เกมนะ ทั้งที่มันมีจุดรอยรั่วจุดที่ผิดพลาดเยอะแยะ แต่ผมคิดว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยหัวใจนักเตะไทยนะครับที่ลงสนามวันนี้เนี่ย และทุกคนนะครับที่อยู่ในซุ้มมานั่งสำรองเนี่ย มีค่ายิ่งกว่าทองคำแล้วแหละ ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยมันปรับปรุงแก้ไขได้แต่เรื่องหัวใจและเรื่องความตั้งใจเนี่ยผมยกให้ทั้งหมด อิชินะครับจะเปลี่ยนตัวอย่างไรจะเป็นอย่างไรหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับ ผมคิดว่านะอิชิทำมาถึงวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เขาจะมาถึงวันนี้ได้นะ โดยผลงานต่างๆ ถ้าเกิดท่านยังไม่ทราบผลงานนะหรือว่าท่านลืมไปแล้วในหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับมองบางประเด็นแล้วก็จะมีแง่มุมในการที่จะ โจมตีนะครับทำให้ทีมไทยเราเนี่ยเกิดความระส่ำระสายปั่นป่วนเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมไม่เห็นด้วยมันถึงจุดหนึ่งนะ มันจะมีเส้นแบ่งนะครับระหว่างการ วิพากษ์วิจารณ์นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ในความผิดต่างๆที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในฐานะเราเป็นคนไทย นะครับที่เราวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติ กับอีกส่วนหนึ่งนะ วิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ดูเนื้อหาสาระนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะไทยนะครับทีมชาติไทยเราทำได้อย่างเต็มที่ โค้ชอิชิทำผลงานได้มาอย่างยอดเยี่ยมแล้ว นะครับในสิ่งที่มันผิดพลาดต่างๆผมถือว่าเป็นประเด็นรอง แต่ถ้ามีคนยังพยายามที่จะ ผลักดันนะครับให้เกิดปฏิกิริยาขึ้น นะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เกินขอบเขตแล้วนะครับสำหรับ มุมมองของความเป็นคนไทย แต่สำหรับการวิพากษ์วิจารณ์ในเกมต่างๆผมคิดว่านะ ผมเชื่อนะครับประธานฝ่ายเทคนิค นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านดร.ชาญวิทย์ผลชีวิน พี่ตุ๊กนะครับ หลายๆคนก็คงทราบนะครับเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเกี่ยวกับทีมชาติไทยว่ามันเจอปัญหาอะไรบ้างในการเล่น อิชิเองก็ต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วครับทุกคนมีข้อผิดพลาด แน่นอนครับในข้อผิดพลาดนั้นโดยรวมแล้วหัวจิตหัวใจการทำทีม ผลงานต่างๆมันพิสูจน์การันตีชัดเจนนะครับถึงความยอดเยี่ยมของปี 2024 นะครับ ตรงนี้เองครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าภาคภูมิใจเช้าวันนี้นะ เช้าวันนี้ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความรู้สึกโดยรวมนะครับพิจารณาทุกสิ่งดีๆแล้วนะ จากเมื่อคืนนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องกองหลังการประกบตัว มาพูดถึงเรื่อง หลายจุดนะครับผมมองดูแล้วนะ การยิงของพีรดล ฉ่ำรัศมี นะครับ การ ส่งลูกแทงลูกแอสซิสต์นะครับต่างๆของนักเตะไทย วรชิต คณิตศรีบำเพ็ญ นะครับ ปฏิวัติคำใหม่เซฟลูกอันตราย สุพนัทเหมือนตาลงมาในสนามในอาการป่วยไข้ การวิ่งแบบสุดเนื้อสุดตัวของสุพนันท์บุรีรัตน์ นะครับ โจนาธานเข็มดีอาการบาดเจ็บ จากการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับ ทุกคนครับดูสีหน้าแววตาของแผนพรรษา ดูนะครับสีหน้าแววตาของนิโก้ ผมบอกไว้เลยครับว่า นี่แหละครับหัวใจของช้างศึก นี่แหละครับทีมชาติไทยของเรา นะครับผมเห็นนะครับมาซาดะอิชิถึงกับวิ่งลงไปในสนามเพราะว่านักเตะฟิลิปปินส์พยายามจะเคลื่อน นะครับจุดที่ได้จุดฟรีคิกจนโดนใบเหลืองเนี่ย ผมเห็นสิ่งที่อิชิให้สัมภาษณ์นะครับว่านักเตะไทยเราเตะได้เกิน 100% ตลอด 120 นาที ทุ่มเทด้วยหัวจิตหัวใจและจะนำพาทีมไทยเป็นแชมป์ให้ได้ นะครับ ผมเห็นนะครับความเครียดของมาดามแป้ง ด้วยความห่วงใยนะครับเห็นมาดามแป้งลงมากอดสุพนัท นะครับด้วยความรักด้วยความเข้าใจขอบคุณ ผมเห็นสุพนัทเนี่ยแบกทีมไว้ทั้งทีมนะครับ ผมเห็นการเกิดขึ้นของสุพนัทเหมือนตาในระดับสตาร์ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งรอคอยมานานแล้วว่าจะเห็นสุพนัทเนี่ย top form อยู่ในลักษณะนี้ซึ่งผมบอกไว้เลยครับว่า ถ้าเรามีใจเป็นกลางนะ นี่คือนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดของอาเซียนณนาทีนี้ นะครับที่เป็นชาวอาเซียน 100% นี่คือความภาคภูมิใจของอาเซียน นะครับ ดังนั้นครับมิติต่างๆที่มันเป็นมิติลบ นะครับหรือ พูดถึงเรื่องนะครับ การพ่ายแพ้ไม่ได้นะครับจะต้อง โจมตีเข้าสู่ นะครับสมาคมฟุตบอล หรือต้องปลดโค้ชอิชิอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นปฏิกิริยาเกินเลยทั้งสิ้น นะครับ ท่านเป็นคนไทยท่านต้องนึกถึงเรื่องนี้แล้วล่ะครับในนาทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทั้งหมดหรอกครับ แม้กระทั่งแชมป์โลกในแต่ละสมัย เขาก็ไม่มีความสมบูรณ์แบบมากพอหรอกครับในทีมเขา แต่หัวใจที่มันเป็นทองคำเนี่ย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าท่านมองแต่แง่ไม่ดีนะถ้าไม่มองแง่ดีเลยเนี่ย นะครับแล้วมีบทสรุปที่ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนไม่ควรจะ รับในสิ่งนี้นะมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับ แต่การวิจารณ์นะ ก็วิจารณ์ได้ครับแต่อยู่ในขอบเขตที่เรารักทีมชาติไทย นะครับเราเข้าใจแล้วเรา เชื่อชูหัวใจของทีมชาติไทยช้างศึกเมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับดราม่าต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะ ไอ้เรื่องนี้ผมนั่งฟังตอนเช้ามาเนี่ยนะครับผมเข้าไปอ่านด้วยนะไม่ว่าจะในเพจอินโดเพจฟิลิปปินส์นะครับ แม้กระทั่งเวียดนามเนี่ยนะครับคู่แข่งของเราเนี่ย มันก็ไปเจอเรื่องหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องออกหรือไม่ออกนะในลูกของ ทีมชาติไทยเรานะที่ได้ประตูแรกนะ จากเสกสรรนะครับเสกสรรราตรีน้องเขา ทุ่มเทนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับวันนี้การเห็นเสกสรรราตรีกับการเห็นเบนเดวิดเนี่ยเบนเดวิดเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะผมทำนายเลยนะ เบนเดวิดเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เหมือนสุพนัท นะครับจำคำพูดผมไว้ให้ดีเลย ทีมชาติไทยจะขาดเบนเดวิดไม่ได้เช่นเดียวกันกับสุพนัท ในอีกไม่นานหรอกครับ เห็นว่าไวเดเชอร์เล่นดีแล้วเบนเดวิดผมว่าสำคัญกว่าไวเดเชอร์ด้วยซ้ำไป รออีกสักนิดครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็น ลูกของเสกสรรราตรีนะ คือ มันจริงฮะมันดูมันออกนะ ถ้าเราจำได้นะทีมชาติญี่ปุ่นมิโตมะเนี่ยเคยทำแบบนี้มาแล้ว เหมือนออกเห็นกันทั้งโลก แต่ถ้าเรามาดูมุมกล้องด้านบนแล้วเนี่ยมันยังไม่ออก เห็นไหมครับว่าเรามีมุมกล้องด้านบนไม่เห็น นะครับมีมุมกล้องด้านบนให้เห็น ในขณะที่เราไปแข่งที่ฟิลิปปินส์เนี่ย มุมกล้องธรรมดาเรายังไม่เห็นเลยฮะเขาตัดภาพออกในลูกที่สมควรจะล้ำหน้า และไม่มีมุมกล้องที่เป็นลักษณะที่ ชี้ชัดว่าไม่ล้ำหน้าให้เราเห็นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องพูดถึงครับ VAR ไม่มี นะครับกับ VAR มี สนามที่สว่างสนามที่มาได้มาตรฐาน ทุกอย่างมันไม่มีข้อกังขาหรอกครับ แต่ดราม่าพวกนี้แหละดราม่าพวกนี้จะทำลายวงการฟุตบอลย่านอาเซียนของเรานะ ผมบอกไว้เลยครับ ลูกที่เราได้ลูกสุดท้าย เป็นลูกที่เราสามารถได้ประตูในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเช่นเดียวกันกับ นะครับทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ประตูจากลูกโหม่งเราก็ได้จากลูกโหม่งเหมือนกัน นะครับเราก็ได้จากลูกโหม่งเหมือนกัน เราแก้คืนฟิลิปปินส์ทุกช็อต แม้กระทั่งลูกสุดท้ายที่เราได้ประตู นะครับในนาทีหลังๆสุดท้ายเลย เราทำเหมือนเดียวเช่นเดียวกันกับฟิลิปปินส์ทำกับเราทุกอย่างเลยนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีหลักฐานมากกว่าที่ ให้ทุกคนในย่านอาเซียนได้เห็นว่าลูกนี้เนี่ย ไม่ใช่ลูกออก VAR เราไม่ได้เสีย เรื่อง VAR เสียสำคัญต่างหากครับที่ควรจะมาพูดคุยกันนะในสิ่งผิดปกติ VAR เสียต่างหากครับเป็นสิ่งที่เราควรจะมาตำหนิติเตียนกัน และสิ่งที่ผมชื่นชมก็ชื่นชมครับว่า ผมชอบนะทีมฟิลิปปินส์ทีมนี้นะ เด็กๆของฟิลิปปินส์เขาเนี่ย นะครับมีความทุ่มเทในการเอาชนะแต่ผมก็เห็นลูกที่เขาท้อใจแล้วเขาก็เหนื่อยล้าแล้วเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน ใจเขาไม่เอาเหมือนกัน แต่ถ้ามาเปรียบเทียบใจกับช้างศึกแล้วเนี่ยผมบอกเลยครับยังคนละเบอร์นะฝีเท้าก็ยังเหนือกันเยอะ จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเกมเรากดเขาแทบจะทั้งเกมมีช่วงบางช่วงเท่านั้นนะ ที่นักเตะเรามีปัญหามีอาการบาดเจ็บและมีการเปลี่ยนตัวลงไปใหม่เนี่ย นะครับมีอาการ drop แต่ที่เหลือหัวใจของช้างศึกเนี่ยผมบอกไว้เลยครับสู้ ถ้าไม่สู้เรากลับมาไม่ได้หรอกครับในเกมนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันอีกนานแสนนานครับเป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมมาก มีประเด็นนะครับหลายประเด็นในเกมนี้ ในมุมที่ผมอยากจะชื่นชมนักเตะไทยถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นจะดูยังไม่สวยงามยังไม่ติดตาถึงใจ แต่สิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมที่สุดคือหัวจิตหัวใจของนักเตะ นะครับท่านเคยเห็นนักเตะที่ป่วยลงมาเตะขนาดนี้หรือเปล่าครับ และนักเตะหลายๆคนทุ่มเทในระดับนี้ผมคิดว่าไม่ธรรมดาแล้วแหละ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจ ในช้างศึกชุดนี้ของเรา
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi từ quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข้อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์ ຄືດອກງາມໃໝ່ ช้างศึกฟุตบอลไทย ไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ฮิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬา มหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi trước, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu tranh Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາເສັງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ຂ້ອຍຊິພາທີມໄທໃຫຍ່ເຂົ້າສາໄປສຸດລຳນ້ຳໂຂງ ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ ອິชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์ ຄືດອກງາມໃໝ່ ช้างศึกฟุตบอลไทย ไทยเกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึก ทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ฮิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬา มหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.